ป่ะเดี๋ยว
กระดาษเขาทำกระดาษ A4 ปริ้นถ่ายเอกสารแล้วปริ้นออกมา
ฮะ
ถ่ายเอกสารแล้วก็ปริ้นไง
ยังไงวะ
ก็ไปทำงานใน Word แล้วก็ถ่ายออกมา
โอเคโอเค ทำงานใน Word
ตกใจหมดไอ้เหี้ยว่าเอ้ยขี้ยใครโทรมาวะ
กำลังปรึกษาอยู่เนี่ย
ฮะ
แล้วคงทำยัง
ยังวะกูกะจะเริ่ม
อ้าว
คือต้องรีบปั่นแล้วเว้ยกูกะจะปั่นเนี่ย อีก10 วันเนี้ย
พยายาม
เวลาปั่นกู
เฮ้ยแล้วรถอ่ะเออทันอยู่
อืม อืม กูวอร์มไปแป๊บ เล่นมันให้มันถอยมา
ไว้
ได้ ได้นะเฮียหน้าได้ได้อยู่ ไม่เป็นไร
ว่าไม่น่าได้เลยคม
เออไม่เป็นไรหิว ไม่เป็นไรกูอยากฆ่า
ไม่เชื่อมั่นในโซอี้คนนี้เอาซะเลย โธ่
ใช่แล้ว
เย่ว่ะตอบใช่ด้วย
<laughs> ใช่แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม Oh my god Oh my god
เราเวลาเล่นเจอโซอี้อ่ะถ้าสมมติมันใช้ skill หมดแล้วบอกเลยว่าใจเย็นๆแล้วหาทางที่สุดนี้เลย ที่เจอโซอี้อะนะ แต่แคทเธอรีนมันโลกไงเมื่อกี้มันเลยเข้าไปทางนั้น ชอบเลย
มาหากูดีเลยมันนี่วอร์ดเนี่ยโชคดีไป
ใจอีจะโดน โอ้ยละพลาดรถทางเลย จริงๆอ่ะตรงนั้นมันปักหวานนะเว้ยคม
แล้ว
เออมันปักนะเว้ย แต่ว่าคือคมอยู่ไกลไง
เราจะเจอวิวัฒนาการแล้ว
ว่า
มันจะอีโวรู้แล้วโอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเจ็บแล้วด่ะเจ็บแล้วด่ะ
มันรอดปะวะมันรอดเหรอ มันรอดเหรอ
รอดดิ
รอดเหรอรอดเหรอรอดเหรอ
รอดดิ
เปิดดิเปิดดิ
ได้ตีมาแล้ว อุ้ย เกินไปว่ะคม เกินไปว่ะ หิวอ่ะเกินไป
แม่แล้ว
ป่ามันอยู่บนเฮ้ยคมแกงล่างได้แล้วนะ
เลือดกูดูเลือดกูก่อน
แกงก็ไม่แกง
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เห็นเลือดอย่างงี้ต้องไปต้องไป เอ้ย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 เร็วหน้าหนีเร็วหน้าหนี เร็วหน้ามันหนี
เฮ้ยเอาจริงดีได้เอาว่ะ double kill ว่ะ
โธ่ อย่างนี้ต้องเจอกับพี่ ครับมึงเพื่อจะให้มึงไปตีมังกรมึงดูเลือดกูก่อน
ตี อยู่โคตรไกลเลยเศร้า บ้านดีกว่าแล้วเดี๋ยวโค้ดวิ่งมาอย่างรวดเร็ว น้องจับหน้าจับหน้าสิไม่ได้กลับแล้ว
โอ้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 กีกีมาด่วนมาด่วน
วิ่ง
มาด่วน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 นะ
กำลังโค้ดไปหา
นารุนารุคามิ
แล้ว ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้ว
โดนชัดดาวเฮีย
ไม่เอา
แย่ว่ะ
ไม่มี damage
แย่
อย่าลืมสินี่ตัวอะไรนี่โซอี้ตีปกติมันจะเข้าไหมเนี่ย
เป็นโซอีเทเค
ไม่เอาโซอี้เวทเกินไปนะ
เออทำหน้าที่เจ้าสิโซอีเวท
ป่าแม่งมาก่อนพอดีก็จะเวทเสร็จ
คีย์บอร์ดใหม่กดมันดีว่ะ
ผมช่วยอะไรหน่อยได้ปะ
อะไรเหรอ
กันกลางให้แป๊บหนึ่งเด็ก
ได้กลับไปเลยเดี๋ยวกันให้
ถ้ามันดันมาแล้วนะ
ฮะ ดันดันมาเดี๋ยวกูฆ่าเอง
ไม่น่าจะได้ค่าดูสภาพแล้ว
โอ้ดูถูกอย่างนี้
<laughs> ลองดูสิ <laughs> ไม่ดูถูกก็ได้ลองดูสิ ว่าลึกเกินไป support อะ เอาว่ะเฮ้ยแปดว่ะ เอ้ยเอาว่ะการวางเซอร์เคิล วางใคร วางโคน เอาว่ะเอ้ยเอาว่ะ อันนี้ FC พี่ Kha'zix นะครับ สลีปโดนแตกเรียบร้อยสวย โคตรแมน เป็นไงล่ะกะสลีปแบบรอดระหว่างกูกับคน โคตรเก่ง โคตรเซียนโรงเรียนเจ๊กเลยว่ะ
อย่าช่วยมังกรหน่อย
แปดแล้ว ไม่ว่างฟาวิลคีอยู่ นี่ว่ะสลีปไม่โดนเจ้า
โอ้โอ้โอ้กีตาย
โทษทีว่ะไม่ตายว่ะได้คิว
ไม่
ไม่ได้คิว โอ้แย่ว่ะกดผิด ไม่ได้เล่นโซอี้นานแล้วคนโลกเลยอ่ะ จะกดอีทไนท์ดันไปโดน W ดันไปโดนแฟดซะงั้นเศร้า เอาได้ดิมานามหมดแล้ว ครึ่งหลอดว่ะ
โอ้ยเหี้ยเขาปลอมไปแล้วไอ้สัส
เพราะว่าน้องผมตีครึ่งหลอด
เฮ้ยแม่งหลอดทั้งนั้น
นั่นสินะ เราก็ดันใช้แฟลชด้วยโคตรเศร้าเลย
ไปจับอีกแล้ว บักกลัวต๋องตัว
ก็
อ๋อ
อะไรนะผู้หญิงอะ
อ๋อกัดเหรอ
อ่า
กัดชื่อว่าปราบทั้งนั้นไอ้เหี้ยตกใจมากเลย
ใครนะผู้หญิงอ่ะปาก
เออรู้เขาทำงาน
ทำงานเหรอเราอ๋องานส่งอาจารย์ นั่นสัมพันธ์เหรอวะ
แล้วก็ออกไปแล้ว โอ้ยเลือดน้อยกันมาก
เอามันสตันมัน
ไม่ใช้ไปแล้ว เอ้ยได้ด้วย
กูแทงเฉย
<laughs> ลาดได้ด้วยจริงๆไม่ต้องแทงก็ได้นะเพราะว่า skill W ไปแล้ว
เห็นตัวเหี้ยอะไรปะในป่า
อุ้ย
ตัวเหี้ยอะไรปะเห็นตัวเหี้ยอะไรปะ
อุ้ยอุ้ยโดนหนักมาก สวยโอ้โหไม่มีแฟลช เศร้าอ่ะ คลิกโดนด้วย โอ้โดนอะไรวะเนี่ย แบบนี้ไปละ โดนว่ะเฮ้ย โดนด้วย
อืม กี่เลนมึงอ่ะ <laughs> อืม
การให้เดินกันแล้วกัน
เกี่ยวอะไรกูโลไปเอารีบก่อน
สู้เขา โดนโดนโดน เออโห คม
อะไร ไม่ได้มอง
วันช็อต
วันช็อตเลยเหรอ
เออ เฮ้ย โซอีโดนวับเหรอวะ
เปล่าอะ
เฮ้ยมันแรงมากเลยนะเว้ยเลือดมันคือเกือบเต็มหลอดอะแต่เรา one shot ได้ภายใน skill Q skill เดียวอะ เกินไปแล้วโซอีอะมันเกินไปแล้ว จัดว่ะโซอีแม่งอย่างแรงเลย โอ้ทีเดียว โซอี้โคตรแรงเลย มันโกงอ่ะ กลางขึ้นบนนะระวัง
อุ้ยอุ้ยกูตาย พลาดว่ะ อืม เฮ้ยมึงจะสู้มันทำไมเฮ้ยกี่มาเออ <laughs> What the fuck
อ้าว มาทางนี้เฉย อะไรครับเนี่ย
What the fuck ไอ้โซอีแม่งไอ้กี่ไอ้
เกือบได้เหรอ
อะไรวะ
อ๋ออันนั้นเพื่อนเราเนี่ย อะไรเขาได้อยู่ดีๆแม่งมาแบบงงเลย
เฮ้ย
ถึงมันจะหนีมันก็หนีไม่พ้นอยู่ดีโดนสลีปไปขนาดนั้น
โลโรเกียนาโร
ไม่กล้าเข้า
ไม่มีไม่มีไม่มีเกียร์หน้าทำอะไรมึงได้วะกูถามจริงเลือดแม่งนิดเดียว
นี้ โดนพุ่งเข้ามาก็แตกพวกเรา โอ้ยบางจะตายโอ้ยเจ็บ อุ้ยครึ่งหลอด แรงนะจ๊ะ ของต้องจะ ต้องเจอ แต่ได้ต้องทำไงกินข้าวมาครับ เฮ้ยมังกรเพลิงว่ะสวย โอ้ โอ้โอ้ โอ้เกือบโดน ได้ยันบ้าเลยเว้ย
อืมตอนนี้แตกเลย กำลังแตกแล้ว
คนลาดของดูไป
เอา
ก็ยอมแพ้ไปแล้ว โซอี้แรงเจอโซอี้วันแท็บไปดิ
เออ